Bounds.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะง่วงๆหน่อย เหมือนเดิม เจ้าของรถแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะวันนี้
ใช่ครับ
ไม่ต้องออกสื่อ
อ๋อ ไม่ออกสื่อไม่
เสื้อไม่ใส่ด้วย
ไม่ใส่เพิ่งตื่น
ทำไมไม่ใส่เสื้อ
เพิ่งตื่นครับ
เพิ่งตื่นนะ อันนี้นิดเดียวพอเห็นครึ่งตัวครึ่งตัว นี่ <laughs> คันนี้เลย ได้มาเป็นไงบ้างตอนแรกเลย
โอ้โหก็ มันเดิมครับสไตล์มันศพ
ต้องใช้คำว่าโอ้โหเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีราคาท้ายคลิปนะ
ครับผม
เพิ่งเสร็จด้วยร้อนๆ
ใช่
แต่เก็บสภาพแบบ ไม่อะไรไม่หวือหวามากเนาะ
ใช่ไม่พูดว่า
อะไรแบบเด็กๆ เด็กๆก็ซื้อได้อะ
ใช่ครับ
อืม บอกไปเลยก็ได้คันนี้ สองหมื่นสี่บวกนิดหน่อย
ใช่ครับ
คุยดีก็อาจจะลบ
ใช่ครับ
นี่ เฟซเลย ทิ้งไว้แล้วนะ เฮ้ย ถามหน่อยดิ เกิดสมมติ เขา เขาอยากได้รถแบบไม่ต้องเก็บก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
คุยไปเลย
คุยกันได้
คือเราไปเอามาไงก็ซื้องั้นได้เลย บางคนอยากไปปั้นเอง
ได้
อืม ราคา ราคาก็จะถูกกว่านี้เยอะเลย
ก็
แล้วแต่สภาพด้วยนะอ่าแล้วแต่สภาพด้วย
แล้วแต่สภาพอะครับใช่
แต่ถ้าสภาพแบบศพก็น่าจะไม่แพง
ไม่แพงหรอกแต่ว่าก็ต้องแบบสบๆอะครับ
เออ ตอนนี้หายากไหม พวกรถ พวกเวฟน่ะ ก็ยังพอได้อยู่
ทางเหนือเยอะ
เหนื่อยเยอะอยู่
ใช่ครับ
แล้วราคาล่ะ
ก็ซูซี่
สูสี สูสีอะเนาะ
ใช่ครับ
อย่างว่าตอนนี้เวฟกำลังมา ผมว่ามานานแล้วแหละ
มันมานานแล้ว
มานานแล้ว คันนี้ก็เก็บแบบ พอดีพอดี อะไรแบบ พอดีพอดี ไม่หวือหวา
ใช่
ชั้นบนก่อนละกัน เป็น เอ้ย คันนี้เป็นหัวเถิก
พูดถึกแท้ครับ
อืม ชุดสีทำใหม่ด้วย
ครับผม
ปั๊มบนเป็น น่าจะปั๊มไทยปั๊มเทียม
เยี่ยม
ปั๊มเทียมเนาะ ประกับโนมิโน น่าใช่นะมันบัง แต่ผมว่าน่าใช่นี่
ใช่ใช่ใช่
มีคำว่าโนโผล่มา
ใช่
อืม ปอแคนโดมิโนนะครับ
มีเกณฑ์น้ำมันอย่างเดียวที่ไม่ขึ้น
โหนี่ อืม
จานค่ายไม่มี
อืม อันนี้ก็มีขายนะ ไอ้พวกแผ่นสีอะไรเงี้ยมีขาย
มีมี เฉพาะแผ่นก็สี่ห้าร้อยเลยครับ
เฉพาะแผ่นนี้นะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้จะเห็นได้ว่าไฟนี้เปลี่ยนหมดเลยนะ
เปลี่ยนหมด
เบิกใหม่หมดเลย อืม เลื่อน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  อันนี้มันจะเอาเป็นทรงแว้นเนาะ
คันแรกเลยครับ
คันแรกเลยใช่ปะเพราะปกติที่ผมมาถ่ายนั้นจะเป็นแบบแนวคลีน
ใช่ ใช่
คือขี่ไปไหนตำรวจไม่มอง
ใช่มันมีประเด็นครับ
มีประเด็นเหรอ
มันมีประเด็น
อ๋อมีประเด็น
ครับผม
<laughs> มา ล้อ เหมือนเดิมหนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง
ไอ้คันนี้หนึ่งซ่องครับพอรถส่งสิ่ง
อืม สองซิ่งนะ เป็นล้อดำนะโอ้โหยางโคตรเล็กเลยจะเห็นได้ว่ายางเบิกใหม่เลย
ใช่
ยางใหม่เลยนะนี่ ยางน่าจะเป็นไซส์ไหนมา
สี่สิบห้าเก้าสิบ
สี่ห้าเก้าสิบ
ใช่ครับ
สุดๆมันมีเล็กกว่านี้ไหม
มีสี่ห้าเจ็ดสิบมั้ง
โช้คจะเป็นเก็บสีหมดเลยนะ
ใช่กึ่งไร้บาท
อ่า คือกึ่งกึ่งล้างไปแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็ทำสีเขี้ยวหนึ่ง
ใช่นี่ไง
นี่มีรอยโช้คแท้ปะ
แท้ครับ
แท้แน่นอนตัวนี้ ดุมเก็บสีไม่หมดเลยดุมแท้ป่ะ
ดุมแท้ครับ
ดุมแท้เนาะเก็บสี คันนี้น่าจะเป็นตัดโช้คแล้ว
ตัดแล้วครับตัดนิ้วครึ่ง
อ่า ก็คือไม่ได้ไม่มีเจาะเนาะ
ไม่มีครับ
ยุบเหลือไหมระยะยุบ
เลือก
ก็พอได้อยู่เนาะ
ได้
ปั๊มเป็นปั๊มเดิมนะครับ ทนแน่นอน
ปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อนครับ
อ่าทนแน่นอน นี่สายเก็บด้านในครับ นี่ดูนี่ พอได้อยู่ ก็จะเป็นจานทั่วไปเนาะเป็นจานทั่วไป
ใช่
มาดู ด้านหลังกันดีกว่า โช้ค อันนี้โช้คเบิกใหม่เลยป่ะ
ใช่เบิกใหม่ครับ
เบิกใหม่เลยเนาะ
แต่เป็นทะลอกโดนหัวกองไง
อืมอ๋อโดนหัวคอนิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะนิดเดียว
โดนหัวกอ ใช่ นี่เดียว
เป็นในตอนนั้นเป็นงานสำเนาความสูงเท่าไหร่
สามร้อยครับ
สามร้อย ก็จะหมอบๆหน่อย ข้างหลังเก็บสีมาหมดเลยนี่ ได้ไปก็ไม่อายใคร
ไม่อายขี้อย่างเดียวเลย
ขี่ได้
ทรงทรงก็ได้อยู่เครื่องก็พอได้อยู่
ส่งได้อยู่แต่อาจจะต้องไปเก็บพวกน็อตสแตนเลสหน่อย
ใช่ ราคานี้ครับ
อืม อันนี้เก็บสีมาหมดเลยนะ
หมดครับ
เก็บสีหมดเลย มือลิงก็จะเห็นได้ว่าเป็นของเดิมอยู่
ใช่ปลอดภัยไว้ก่อนครับเพราะมีเนียมมัน ให้ตัวได้เยอะ
สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มแต่งรถก็ดูดูแบบนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะ
ใช่
คืองบงบไม่แรงอ่ะ เน้นสะอาดไว้ก่อน
ใช่ครับ
มาดูฝั่งนี้กันดีกว่า ทำสีใหม่เรียบร้อยนะสเตย์พักเท้าไปไหนอะ
ไม่ได้ใส่ครับ
ไล่เบา
มันคอยจะหล่นลงมาก็เลยไม่ใส่ดีกว่า
อืม อ่ะถ้ามีคนซื้ออะ
ก็แล้วแต่เขาจะใส่ไม่ใส่ครับ
ก็แล้วแต่เกิดใส่ก็เพิ่มตังค์นิดหน่อย
ไม่ต้องเพิ่มครับ
ขอไม่เพิ่มด้วย
ครับ
เฮ้ยนี่ ใหม่หมดเลยนี่ ชุดโซ่เนี่ย
ใช่ครับไล่ไล่ไล่รถใหม่ไง
เออสเตอร์โซ่ใหม่หมดเลยนะสเต็ปนี้ฟันเท่าไหร่
อันนี้ สิบ สิบ สิบสี่สามช่อง
สิบสี่สามสองนะ พอดีพอดี นี่แข้งซ้ายขวาเก็บสีใหม่หมดเลยยอดแดง แต่เครื่องสเต็ปอะไร
ห้าเก้าชักห้าครับ
ห้าเก้าชักห้าคาบู
ครับ
เอ็น โฟร์ แท้
ใช่ครับ
เฮ้ยมันมีระบายข้างบนด้วยนี่ เห็นไหมเนี่ยเออแล้วเสื้อเป็นของอะไรเสื้อ
เสื้อตอนนี้มันเป็นข้อ high speed นะครับคอก็ high speed คอก็น่าจะเป็น high speed ครับ
เสื้อกับคอเป็น high speed
ใช่
ฟิตใหม่ฟิตใหม่ฟิตใหม่เรียบร้อย เนียนๆเบาะ อันนี้น่าจะเบาะมากับรถ
ใช่
เฮ้ยตอนนี้ผมไปรีวิวมามีเบาะแดงหลายคันแล้วนะ
แต่ตอนนี้กำลังน่าจะกำลังฮิตนะ
เออเบาะแดงเนี่ย
ใช่
บางเชียบเลย คันนี้ไล่น้ำมัน
อันนี้เก้าห้าธรรมดาครับเพราะ บางที่มันเราทำเป็นพวก อี แปดห้า เป็นอะไรไปเงี้ยบางที่มัน ไม่ค่อยมีอ่ะ
ไปได้ทุกที่ไม่ต้องพกขวด
ใช่ใช่
เจอปั๊มวิ่งเข้าใส่เลย
นั่นแหละครับ
มาที่คอท่อกันแล้วสเต็ปนี้โอ้โหคอใหญ่ สามสองแน่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
สามสองไม่ใช่คอไล่สามสองท่อนตรงเลย
ทำตรงเลยครับ
มีสวมนะคอสวม เป็นท่อแท้
ใช่ครับ
อันนี้เป็นผ้าอะไรเนี่ย
ผ่าดังครับ
ลั่นเลยใช่ไหม
ก็นิดหน่อยครับ
ฟังเสียงดีกว่า คันนี้ไม่ใช่สตาร์ทมือนะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นสตาร์ทเท้า โอเคผ่าน สภาพเครื่องนี่กี่กี่เปอร์เซ็นต์
ตีให้แปดสิบอะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ทิ้งแน่นอน
ไม่ทิ้ง
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีมากครับใช่เดี๋ยวเราดูบังลมอีกคัน
อืม บังลมนี่เป็นรถลูกค้าหรือว่าอะไร
แล้วลูกค้าครับ
รถลูกค้า
ใช่
สเต็ปอะไร อ๋อ แว้นปะ
ไม่แว้นบังลมนี่คือ
คีย์เลย
เน้นอะไรเลยครับ
อืม โอเค เสร็จแล้วก็กิ้งมา
ได้ครับ
ใต้เบาะมีอะไรปะเนี่ย มีอะไรซ่อนไว้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
ครับผม
ชิ้นดำ ไอ้พวกชิ้นดำนี่เบิกป่ะ
เบิร์ครับ
เบิกใหม่เนาะ
น่ารักเลย
หน้าหลัง สวยสวย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ คลิปนี้สวัสดีครับผม เป็นไง เนียนเลย เฮ้ยถามหน่อยดิ เกิดมีคนอยากให้ทำสีรับด้วยใช่ปะ อ๋อไม่รับ
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
ทำไม่ทันครับ
ทำไม่ทัน
ใช่ทำงานตัวเองทำไม่ทันเลย
อืม
ได้ครับ
อยากรู้
ก็ได้ครับ inbox มาดีกว่า
อืม inbox อีกแล้ว
inbox มาคุยกันดีกว่า
inbox อีกแล้วอะไรก็
ใช่
inbox inbox
เพราะบางทีบางช่วงจังหวะเราไม่ว่างจริงๆเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
เต็มที่เลยครับสี่ก็หมื่นกว่าบาท
หืม
<laughs> ถึงป่ะ
ครับ ประมาณพันสองพันนะครับใช่ครับประมาณนั้น
เออ